สวัสดีค่ะ ภาษาไทยฉบับครูเมไรวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กับสระไอไม้มลายค่ะ สระไอไม้มลายนะคะ หน้าเป็นแบบนี้นะคะ เราเรียนสระไอไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันคือสระไออะไรคะ มันคือสระไอไม้ม้วนนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสระไอไม้มลายนะคะ นี่สระไอไม้มลายหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นหัวหยักๆแบบนี้ เวลาเราเขียนนะคะ เราก็ จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ลากเป็นกลมๆเป็นหัวนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปสูงๆเลย แล้วก็หักจึ๊กจึ๊กแบบนี้นะคะ นี่เรียกว่าสระไอไม้มลายค่ะ สระไอไม้มลายนะคะ เด็กๆจำให้แม่นๆเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จักว่าสระไอไม้มลายตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย สระไอไม้มลายนะคะตำแหน่งจะอยู่ด้านหน้าเสมอนะคะตำแหน่งจะอยู่ด้านหน้านะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง อย่างเช่น คำนี้ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวปอปลา ปอปลาออกเสียงว่าปอ ฉะนั้น บวกกับไอ สระไอนะคะ จะอ่านว่า ไอ สระไอไม้มลาย จะอ่านว่าไอ เวลาเจอสระไอไม้มลายให้ออกเสียงว่าไอนะคะ เด็กๆ ดังนั้น ปอปลาออกเสียงว่าปอ สระไอออกเสียงว่าไอ ก็จะเป็นปอ ไอ ไปแบบนี้นะคะคำนี้อ่านว่าไป เห็นไหมคะว่าสระไอไม้ลายจะอยู่ด้านหน้าตัวปอปลานะคะ ดูตัวอย่างคำต่อไปค่ะ อ ไอ ไอ ไอแบบไอ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างคำต่อไป วอ ไอ ไว ต่อไปจะเป็นการสะกดคำนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสะกดคำตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะ เวลาออกเสียง เวลาคุณครูเมย์ออกเสียง เด็กๆต้องออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้นะคะ ไว สะกดว่า วอ ไอ ไว ไฟ สะกดว่า ฟอไอ ไฟ ไม่ สะกดว่า มอไอ ไม่ ไต สะกดว่า ตอไอ ไต ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นคำฝึกสะกดแล้วก็อ่านเป็นคำนะคะ เด็กๆสะกดตามแล้วก็อ่านตามคุณครูด้วยนะคะคำแรก ปอไอ ไป วอไอ ไว ตอไอ ไต อไอ ไอ ฟอไอ ไฟ มอไอ ไม ต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านเป็นคำทีละคำนะคะ เด็กๆ เอาใหม่นะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ ไป ไว ไต ไอ ไฟ ไม่ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลายคำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ สะกดตามคุณครูเมย์นะคะ ขอไอไข ถอไอไถ มอไอ ไม่ ไม่เอก ไม่ ผอไอ ไผ ไม่เอก ไผ่ ลอไอ ไล ไม่เอก ไล่ ขอไอ ไข ไม่โท ไข้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะฝึกอ่านเป็นคำนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ อ่านตามคุณครูด้วยนะ ไข ไถ ไม่ ไผ่ ไล่ ไข้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำแล้วฝึกอ่านเป็นคำกันค่ะ ตัวอย่างคำ ไก่ไข่ ไวไฟ ไถนา ไม้ไผ่ ไม่ไกล เจ็บไข้ เดี๋ยวเราฝึกอ่านกันอีกครั้งนะคะ คำแรก ไก่ไข่ ไวไฟ ไถนา ไม้ไผ่ ไม่ไกล เจ็บไข้ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านเองนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงให้ผู้ปกครองฟังนะคะ เริ่มเลยนะคะ ต่อไป ฝึกอ่านหน้านี้ให้ผู้ปกครองฟังตาเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องอ่านให้ผู้ปกครองฟังให้ถูกต้องนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ ครบหมดทุกคำแล้วนะคะ คุณครูเมย์เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ สามารถอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอได้ทุกคำเลยนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านสระไอได้ครบทุกคำแล้วนะคะ ที่คุณครู มีตัวอย่างมาให้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำงานนะคะ งานในวันนี้นะคะก็คือ ให้นักเรียนแต่งประโยคลงสมุดนะคะ งานนี้ทำลงสมุดนะคะ แต่งประโยคลงสมุดนะคะ จงเขียน วันที่นะคะบรรทัดแรกบนสูตรเขียนวันที่ แล้วบรรทัดต่อมาก็เขียนหัวข้อว่าจงแต่งประโยค ซึ่งจงแต่งประโยคเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะจากนั้น ก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนไปเลยข้อ1 I แล้วก็ ฉัน เป็นอะไรฉันไม่สบายมีอาการไออะไรก็ว่าไปนะคะ2คำว่าไป ฉันไปเที่ยวฉันไปกินข้าวฉันไปว่ายน้ำก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะให้เด็กๆยกแต่งประโยคมาให้คุณครูเมย์นะคะ3ไถนาลองแต่งประโยคซิคำว่าไถนาจะแต่งเป็นประโยคได้ว่าอะไรบ้างเอ่ย ต่อไปคำที่4ค่ะคำว่าลำไย ลำไยนะคะลำไยช่วงนี้กำลังเยอะเลยใช่ไหมคะลำไยก็คือผลไม้นะคะซึ่งมีรสมากเลยกินเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวอาจจะเป็นร้อนในได้เนาะ ต่อไปคำที่5หยากไย่ รู้จักหยากไย่ไหมคะหยากไย่ก็คือสิ่งที่มันออก แมงมุมเนี่ยมันจะพ่นหยากไย่นะคะเนี่ยมันก็จะอยู่ตามเพดานบ้านหรือห้องนะคะ ให้เด็กๆนะคะแต่งประโยค5คำนี้นะคะ และนอกนั้นอีกงานหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะมาแต่งประโยคเนี่ยเราต้องไปรู้จักสระไอกันก่อนใช่ไหมคะอีกงานหนึ่งนั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ คัดสระค่ะ คัดสระในเล่มแบบฝึกคัดสระนะคะที่มันเป็นสันสีม่วงนะคะในหน้าที่ ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นหน้าประมาณหน้าที่23 24 หรือไม่ก็22 23นะคะคุณครูไม่ แน่ใจขอโทษด้วยนะคะเป็นหน้าสระไอไม้มลายแล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเราจะคัด2หน้านะคะหน้าที่1จะเป็นคัดสระเหมือนที่เด็กๆคัดที่ผ่านๆมานะคะแล้วหน้าที่2ก็จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระไอนะคะซึ่งเด็กๆเคยทำแล้ววันนี้เราไปทำสระไอน่าจะอยู่ในหน้าที่ประมาณ22หรือ23ประมาณนี้นะคะจากนั้นแต่งประโยคลงสมุดนะคะแล้วพื้นที่ว่างให้นักเรียนวาดรูปตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวิชาอย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านหนังสือด้วยนะคะเด็กๆต้องอ่านหนังสือด้วยนะคะ ไปอ่านหนังสือทบทวนเดี๋ยวคุณครูเมย์เนี่ยจะมีสอบเขียนตามคำบอกด้วยเดี๋ยวคุณครูจะมาแจ้งอีกทีว่าเราจะสอบกันตอนไหนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเรื่องสระไอไม้มลายกับคุณครูเมย์นะคะ ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ